อ้าว สวัสดีพี่จอย สวัสดีพี่มาก พี่จอยถามหน่อยสิ รู้สึกไงกับมากเวอร์ชันเนี้ย รู้ไหมเนี่ย กูเนี่ยมึนมากเลยกว่าจะได้เวอร์ชันเนี่ย มากเวอร์ชันเนี้ย สุดยอดเลยอะแล้วมึงอะมึงชอบไหมมากเวอร์ชันเนี้ย ชอบดิ เออ ใครจะไม่ชอบตัวเองอะคิดว่าพี่เท่งเนี่ยชอบมากเวอร์ชันนี้ไหม พี่เท่งชอบไหมกูว่าต้องชอบนะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่มีทางปล่อยมึงออกมานั่งตรงนี้ได้หรอก คิดยังไงรับเล่นวะ เอ๊ะ หรือว่า โดนผู้กำกับหลอกว่าเป็นคำถามที่ดีนะ เออ กูว่ากูโดนหลอกว่ะ อ่ะ แต่กูหลวมตัวรับไปแล้วก็ยอมยอมไป หยวนหยวน ขอถามหน่อยเว้ย ระหว่างอ้ำพัชราภากับเมียมึงเนี่ย มึงเลือกใคร โอ้ถ้าให้กูเลือกนะ กูเลือกแพทเว้ย ฮอต แซ่บ สาวๆในเรื่องอ่ะ มึงเลือกใคร ฮะ ฮะ เลือกใครวะ เฮ้ยเฮ้ยกูขอขอเปลี่ยนเรื่องเถอะ เดี๋ยวงานเข้า เมียกูอยู่ตรงเนี้ย มึงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวคอกูขาดเว้ย เดี๋ยวคอกูขาดเว้ย เอาให้กูฟังหน่อยดิ เพื่อนเพื่อนรักมึงอะทิดน้อยอะทิดน้อยเป็นไงบ้าง ไอ้ทิดน้อยเหรอ ทิดน้อยมันก็ดี เพื่อนรัก รักเมียกูดิ รักเมียกูดิ เออ แล้วเมียมึงอะเป็นไงบ้าง work ไหมเมียกูเหรอ เมียกู โอ้โห สวย น่ารัก น่ารัก น่ารักจนกูปวดหัว น่ารักจนกูปวดหัว ไอ้เฮ้ย love scene อะกูได้ยินมานะเว้ยว่า เล่นจริงไม่ใช้สลิงเลยใช่ไหมฮะ โอ้ love scene ใช้สลิง กูคิดดีไม่ได้เลยเหรอ ฮะ มึงกวนตีนแล้วนะคำถามเนี่ยกวนตีนแล้วนะเนี่ย เออ กูเริ่มเกลียดแล้วนะไอ้ไอ้คนตั้งคำถามเนี่ย เออ กูก็เกลียดเหมือนกันแหละ ไอ้คนที่ให้กูเนี่ย กูเนี่ย กูเนี่ยต้องมานั่งคุยกับมึงเนี่ยรำคาญมากเลยเนี่ย เออ มึง มึงรู้จักเนี่ยเนี่ยมึงฟันอะมึงรู้จักแปรงบ้างไหมฮะ กูถามหน่อยสิ กูฝรั่ง ใครให้กูมาเล่นเป็นมากเนี่ย บ้าเปล่า เป็นไง โอเคไหมมึง โอเคนะผ่านนะ แต่ work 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 ตลกแน่นอนครับ เจอกันในโรงนะครับ มากเวอร์ชันนี้มีอะไรมากกว่าที่คุณคิด